ขออนุญาตเรียนเชิญเรียนเชิญคณะแม่บ้านเลยครับ
ค่ะผู้เข้าร่วมพิธีตอนนี้ประจำจุดเรียบร้อยนะคะรวมถึงท่านผู้บังคับบัญชาและคณะชมรมแม่บ้านจากตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
ทักษ์รับใช้ประชาชน ตรงหน้า วันหัส มาลง
ค่ะเจ้าหน้าที่ค่ะ เชิญมาลัยข้อกรค่ะ ค่ะผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่านนะคะจะมีเจ้าหน้าที่นำพวงมาลัยไว้นะในมือของทุกท่านนะคะ เรียนเชิญท่านผู้บัญชาการและประธานชมรมแม่บ้าน เรียนเชิญท่านประธานผู้บัญชาการและท่านประธานชมรมแม่บ้านเดินประจำจุดนะคะท่านรองผู้บัญชาการเรียนเชิญวางมาลัยข้อก่อนบริเวณด้านหน้าค่ะ เรียนเชิญท่านผู้บังคับการค่ะ ค่ะเรียนเชิญชมรมแม่บ้านค่ะ เดินเดินด้านออกด้านข้างได้เลยค่ะ
สาวรี ผู้พิทักษ์รับใช้ประชาชน ตรงหน้า ไปหัด มาลง
ค่ะสำหรับพิธีวางพวงมาลาบริเวณลานอนุสาวรีย์เสร็จเรียบร้อยนะคะหลังจากนั้นจะเป็นการบันทึกภาพร่วมกันค่ะตอนนี้จะเป็นท่านผู้บัญชาการและรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งค่ะ
ขออนุญาตนะครับ พร้อมนะครับกล้องนี้นะครับหนึ่งสองสาม อีกภาพนะครับหนึ่งสองสาม กล้องหลังนะครับ สาม ภาพนะครับหนึ่งสองสาม โอเคหนึ่งสองสาม
ลึกนะคะ
กล้องหลังนะครับ
ชมรมแม่บ้านจากตำรวจภูธรภาค
กล้องหลังนะครับ
อันนี้แม่บ้าน
เชิญท่านรองผู้บัญชาการท่านผู้การนะครับ
ท่าน
พร้อมพร้อมไหมครับ
แสดงความเคารพรูปหล่อพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์ทั้งหมดตรง อึ๊บ อึ๊บ
เจ้าหน้าที่ ประจำที่ได้
มาแล้ว
เรียนเชิญท่านผู้บัญชาการ ครับเรียนเชิญท่านผู้บัญชาการและท่านภริยา ถวายอะไรด้านนี้ครับ และขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองผู้บัญชาการครับ ขอเรียนเชิญท่านผู้การครับ
แสดงความเคารพ รูปหล่อพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์ทั้งหมดตรง อึ๊บ อึ๊บ
ครับเป็นอันเสร็จพิธีณจุดนี้ครับ
ใช่ใช่ใช่ควรลงตัวให้หน่อย
น้องโอมทนายความว่าไอ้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 ตัวไหนเอามามามอบให้พี่ก็หน่อยเออ
พี่ลาบเขาเขาลูก
เอาไปรถไปรถรถไปมอบให้พี่เขาผู้จัดการแล้วเออนี่ของเสือพี่แหละน่ารักสิรถห้าเจ็ดน่ารักมากไอ้นี่
เหรอ
เออ
พี่ลาบเนี่ยน่ารักทุกคนอ่ะ
เนี่ยน้องโอม
เดี๋ยว ขออนุญาตอ่าเดี๋ยวนะครับ ขออนุญาต พี่เชิญด้านนี้หนึ่งท่านครับผมโอเค
พี่ลาบมามีแต่คนน่ารัก
พร้อมนะครับ มองกล้องผมมาก่อนนะครับ พร้อมนะหนึ่งสองสามอีกภาพนะครับหนึ่งสองสาม
มีอะไรแวะมา
น้องโอมน้องโอมมา
ไปไม่หรอ เออบอกคนเอกมีหลายคนแล้วเอาให้ให้ตำรวจบ้าง
อืม
แล้วนะครับ
ห้องเหลือปะเนี่ย
กล้องผมนะครับ
นั่งเอามีแต่โต๊ะ
นะ พร้อมนะครับมองกล้องนะครับหนึ่งสองสามอีกภาพนะครับหนึ่งสองสาม
นี่ประตูนี่ไงเฮ้ยไม่ได้ประตูนี่ไง นี่ข้างบนนั่นน่ะ
ขออนุญาตนะครับ
โอ้แบงค์อ่ะ
นะครับ หนึ่งสองสาม
ไม่ได้วะ
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตบันทึกภาพครับ นะครับหนึ่งสองสามลูกครับหนึ่งสองสาม
เอาดิงเอาหนึ่งอยู่นั่นเหรอ
สภ.บางแม่บางยะนาง บางแม่นางนะครับได้ทำการจับกลุ่ม นะครับกลุ่มเครือข่าย นะครับซึ่งมีพฤติกรรมในส่วนของการ จัดให้มีการเล่น ช่วยประกาศโฆษณาชักชวนให้ผู้อื่นเข้าเล่นการพนัน เล่นทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับสืบทราบว่าเป็นกลุ่ม แก๊งนะครับมีเงินหมุนเวียนประมาณพันล้านบาท นะครับก็เข้าปฏิบัติการเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคมที่ผ่านมานะครับชุดเจ้าหน้าที่สืบสวนของสภ.บางแม่นางนะครับร่วมกับสืบสวนของภาคนะครับเข้าตรวจค้น ทั้งหมดสี่จุดนะครับ สามจังหวัดนะครับสมุทรปราการหนึ่งจุดขอนแก่นสามจุด นะครับอุบลหนึ่งจุดนะครับจับผู้ต้องหาทั้งหมดได้สี่คน นะครับตอนนี้จับกุมดำเนินคดีนะครับ แล้วก็จะขยาย ผล จับกลุ่มผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับในส่วนของทรัพย์สินที่ยึดได้ นะครับเป็นเงินสดหนึ่งล้านบาทเศษ นะครับรถยนต์ห้าคันนะครับทางซ้ายมือผมนะครับแล้วก็มีกระเป๋าแบรนด์เนมโทรศัพท์ มือถืออีกสิบแปดเครื่องนะครับโน้ตบุ๊กแท็บเล็ตนะครับและที่ สำคัญคือมีบัญชีเงินฝากยี่สิบแปดเล่ม นะครับยี่สิบแปดเล่มแล้วก็ เอ ที เอ็ม ยี่สิบสองใบ นะครับซึ่งทั้งบัญชีแล้วก็ เอ ที เอ็ม นี้เราจะตรวจสอบ เพื่อหาโครงข่ายในเรื่องของการเปิดบัญชีม้า เครือข่ายที่อยู่เบื้องหลังนะครับ มูลค่าทรัพย์สินทั้งหมดทั้งหมดสามสิบห้าล้านบาท นะครับเป็นปฏิบัติการของสสภ.บางแม่นาง นะครับตำรวจภูธรนนทบุรีซึ่งนโยบายนี้ ถือเป็นนโยบายเร่งด่วนนะครับซึ่งตำรวจภูธรภาคหนึ่ง จะกวดขัน จับกุม อย่างต่อเนื่องต่อไปก็ฝากทางพี่พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับถ้ามี ลักษณะ การ เล่นหรือชักชวนให้เล่นลักษณะนี้ขอให้ แจ้งมาทางหนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับทุกสภ.นะครับพร้อมปฏิบัตินะครับเพื่อป้องกันภัยที่อาจจะเกิดมาที่อาจจะเกิดกับพี่น้องประชาชนนะครับก็นำเรียนเพื่อสื่อมวลชนเพื่อทราบครับ มีอะไรถามไหมครับ ผู้กำกับมีไหม ต้นมีไหม โอเคครับตรงนี้เดี๋ยวส่วนภาคก็จะจัดพนักงานสอบสวนแล้วก็ จับกลุ่มเครือข่ายที่อยู่ในเกี่ยวข้องนะครับก็ให้ถึงโดยที่สุด นะครับเพื่อหาขบวนการนะครับตามยึดทรัพย์ตามมาตรการฟอกเงินตามมาตรการ ต่างๆนะเพื่อยึดทรัพย์เพื่อ อาจจะมีการเฉลี่ยคืนอาจจะมีบัญชีที่เกี่ยวโยงกับการฉ้อโกงออนไลน์นะครับจะได้มีผลในการเฉลี่ยคืนกับผู้เสียหายที่อาจถูกลงมาในบัญชีเหล่านี้บัญชีเหล่านี้จะไปตรวจสอบทั้งหมด นะครับขอบคุณสื่อมวลชนครับขอบคุณครับ กองบัญชาการภาคหนึ่งนะครับไม่ใช่ภาคหนึ่ง นะครับในส่วนกองบัญชาการภาคหนึ่งนะครับแต่เดิมเนี่ย เรามีศูนย์แจ้งอยู่แล้วนะครับอยู่ที่พจวนนทบุรี นะครับก็รับเป็นศูนย์กลางในการรับแจ้ง ทุกศูนย์ ทุกเรื่องที่เข้ามานะครับอย่างที่เป็นข่าวที่สภ.รัตนทิเบศนะครับซึ่งพนักงานสอบสวนรับแจ้งตอนนี้ทุกเรื่องเอามารวมอยู่ที่นนทบุรีนะครับดำเนินการส่วนสภ.ต่างๆก็รับแจ้งเหมือนกันงั้นทุกเรื่องจะถูกดำเนินการทั้งหมดอย่างนั้นปัญหาที่เข้ามาเนี่ยจะให้ท่านรอง อรรถพลนะครับเป็นคนในการรันนิ่งทุกปัญหาจะรับการแก้ไขเรามีตั้งศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ในเรื่องของการฉ้อโกงออนไลน์เรียบร้อยครับ โอเคครับครับ ครับ คันเท่าไหร่สื่อมวลชน คันเท่าไหร่พอรู้ไหม
สิบล้าน
ฮะ
ประมาณสิบล้าน
เหรอ
รถไฟฟ้าครับ
ไฟฟ้ารถไฟฟ้ารุ่นแรก ทะเบียนสวยด้วย โอเคขอบคุณมากนะครับมีอะไร ให้ช่วยเหลือบอกครับมีอะไรก็
เดี๋ยวอธิบายพี่พวกนี้ก็ได้พี่ก็คือสรุปสำนวนเสร็จเนี่ยกี่วัน
วันละ
ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างนะครับ
ขอ กับแสดงความยินดีกับ ที่ที่มารับตำแหน่งใหม่ครับแล้วก็ในส่วนของภาคหนึ่ง ทั้งหมดของสิบเก้าก็พร้อมที่จะรับใช้แล้วก็ทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถและดีที่สุดครับอย่างที่ได้สั่งการไว้ทุกอย่างครับมีอะไรก็สามารถบอกได้ที่ส่วนหนึ่งได้ครับ
ไอ้นู่นหัวหน้าทีม
ครับ